แผ่นเสียงจบเพลงแล้วแต่มันยังคงหมุนเรื่อยไปพอสมศักดิ์ไม่ได้ยกเข็มขึ้นเสือดำแทบจะทนดูไม่ได้เมื่อแลเห็นสมศักดิ์ก้กมลงจูบริมฝีปากเมียรักของเขาอย่างรวดเร็วร่างคนทั้งสองแนบสนิทกัดแน่งน้อยหลับตาพริ้มอยู่ในวงแขนของเขาและค่อยๆยกบนทั้งสองโอบรอบคอชายหนุ่มพ่อเทพประบุตรของแน่งน้อยที่สามารถทำให้หล่อนทรยศต่อผัวรัก ทำให้เคลือบเคลิมไปชั่วขณะแต่แล้วเขาก็แลเห็นแน่งน้อยคลายมือของหล่อนออกหล่อนดิน้นรดนเล็กน้อยจะหลุดจากวงแขนของสมศักดิ์แล้วหล่อนก็รีบเดินออกมายืนที่เฉลียงหลังเรือดเสือดำค่อยๆแฝงกายเข้าไปอีกจนกระทั่งเขาอยู่ห่างจากหล่อนเพียง5-6เมตรเท่านั้นสมทุม,มพุ่มไม้อันหนาทึบช่วยกำบังตัวเขาไว้สมศักดิ์ติดตามออกมาลูกชายคนเล็กของเจ้าคุณอัธกิจยกมือทั้งสองจับแขนหล่อน น้อยจ๋าเธอโกรธฉันหรือยกโทษให้ฉันเถอะนะจ๊ะคนดีที่ฉันร่วงเกินเธอรู้ไหมว่าฉันน่ะรักเธอจะตายอยู่แล้วแน่งน้อยเงยหน้ามองดูเขาน้อยไม่เกลียดคุณหรอกค่ะน้อยรักคุณเสียยิ่งกว่าคุณรักน้อยเสียอีกแต่ความรักของเรามันจะมีประโยชน์อะไรดิฉันได้พบกับคุณเมื่อสายไปเสร็จแล้วดิฉันบอกคุณแล้วว่าดิฉันไม่กล้าทรายศต่อเขาพี่พินเป็นคนที่น่ากลัวที่สุด แต่ดิฉันจะบอกอะไรให้คุณทราบนอกเหนือไปกว่านี้อีกไม่ได้เพราะพี่พินมีพระคุณต่อดิฉันดิฉันบอกคุณได้แต่เพียงว่าตราบใดที่พี่พินยังเป็นสามีของดิฉันดิฉันไม่กล้าทรายศต,ต่อเขาดิฉันกลัวเขาค่ะเขาอาจจะฆ่าดิฉันและคุณเสียถ้าหากว่าเขาทราบว่าเรารักกันสมศักดิ์ถอนหายใจเฮือกใหญ่ถ้าเช่นนั้นฉันจะไม่ร่วมเกินเธออีกแล้วแต่ว่าน้อยจ๊ะ ดิฉันต้องอยู่ใกล้ชิดชั้นเช่นนี้นะจ๊ะแน่งน้อยยิ้มออกมาได้ค่ะดิฉันจะอยู่ใกล้ชิดคุณเสมอการที่ดิฉันได้อยู่ใกล้คุณและได้รับใช้คุณทําให้ดิฉันมีความสุขมากรู้ไหมคะดิฉันทรยศต,ต่อพี่พินทางจิตใจแล้วอะแต่ดิฉันต้องสงวนตัวไว้ก่อนจนกว่าดิฉันจะมีอิสรภาพสมศักขาจำคำพูดเขาของดิฉันไว้พี่พินไม่เหมือนคนอื่นแต่เขาร้ายขึ้นมาเหมือนทองคุณจะต้องราบเพราะมือเขา เขาอาจจะเป็นมัจยุราชขึ้นในวันหนึ่งอะแต่เขาจะต้องห้ามจิตห้ามใจฉันไม่ได้ดิฉันรักคุณคะ่ะสมศักดิ์อดใจรอเวลาความสุขของเราไปก่อนนะคะอย่าจะเร็วด่วนได้อย่าล่วงเกินดิฉันอีกเพราะดิฉันอาจจะใจอ่อนปล่อยตัวมากไปกว่านี้คำพูดของเมียรัก ขุนโจรได้ยินถนัดเขาไม่ได้กโกรธแค้นหล่อนเลยนอกจากน้อยใจในความอาภัพของเขาน้ำตาของจอมโจรไลหลรินออกมาคลอเบ้าทั้งสองขะทั้งรักทั้งอาลัยหล่อนเขาเลยเห็นสมศักจูมือหล่อนกลับเข้าไปในห้องและนั่งสนทนากันอยู่ที่โต๊ะตัวหนึ่งหลังจากนั้นคนใช้ก็สมศักิ์ก็ยกเครื่องน้ำชาออกมาอีกครั้งหนึ่งที่เสือดำถอนหายใจหยาว เขาค่อยๆถอยหลังออกไปจากพุ่มไม้และเดินกลับบ้านพักของเขาเสียงนาฬิกาในห้องตีกลางวานหนึ่งครั้งบอกเวลา21นาฬิกา30นาทีสมศักด์สวมเสื้อนอนสีชมพูอ่อนเดินวนเวียนไปมาอยู่ในห้องนั่งเล่นบางครั้งก็หยุดยืนอยู่ที่หน้าตาทอดสายตามอง ไปที่เรือนพัสดุอาไปที่พักของเสือดำกับแน่งน้อยหล่อนเพิ่งกลับไปบ้านเมื่อสักครู่นี้เองผู้อนวยการเหมืองทองมีความปรารถนาอย่างแรงที่จะได้ร่วมรักกันแน่งน้อยภรรยาย,ยอดรักของขุนโจรศิลธรรมและความละอายต่อบาปเขาไม่ได้นึกขณะนี้เขากำลังคิดสังหารขุนโจรโดยอาศัยมือของสมุนคนสนิทของเขานั่นเองเขาได้ให้คนรับใช้ของเขาไปตามชิดแล้วการฆ่าคนในป่าดงพงไพรเช่นนี้ ไม่ยากเย็นอะไรเลยเพียงแต่ยอมสลักกระสุนปืนพกนัดเดียวเท่านั้นเขากำลังปล่อยใจไปถึงแน่งน้อยที่แรกเขาตั้งใจว่าเขาจะชื่นชมหล่อนเพียงให้หล่อนเป็นผู้ให้ความสดชื่นแก่เขาเพียงชั่วขณะแต่แน่งน้อยเป็นหญิงสาวที่มีเสน่ห์ทูกใจเขาอย่างยิ่งสมศักดิ์จึงหวังที่จะเลี้ยงดูหล่อนเป็นภรรยายอดรักของเขาต่อไปความคิดคำหนึ่งของเขาสิ้นสุดลงเมื่อไอหน้าบากเดินเข้ามาในห้องคุณสมศักดิ์ครับ ชายหนุ่มหันขวับมาทางชิดอ้อชิดดีแล้วกันไม่เรื่องสำารัญที่ต้องอาศัยแกพูดจบเขาก็พาชิดไปนั่งบนโซฟาตัวเดียวกับเขาบอกตามตรงแต่ครับผมพร้อมแล้วที่จะรับใช้คุณสมศักดิ์มองซ้ายมองขวาแล้วก็พูดกับชิดด้วยเสียงแผ่วบอกกันต้องการให้แกฆ่าไอ้พินผัวแน่งน้อยเจ้าชิดลืมตาพลุง ใจเต้นระทึกผิดปกติจ้องตาขมิงมองดูหน้านายของเขาข้าเจ้าพินถูกแล้วยิงมันทิ้งเสียแต่แกทำได้สำเร็จนะกันให้รางวัลแกสองพันบาทแกะจะทำได้ไหมล่ะชิดไอหน้าบากยิ้มสดชื่นถูมือไปมาสองพันบาทสำหรับเขามันเป็นเงินที่มากมายพอดุได้สิครับคุณสักผมอยจะสังหารไอ้พินมานานแล้ว มันลูปคมผมและทำให้พวกกรรมกรกระด้างกระเดือนต่อผมชิดพูดด้วยเสียงหนักแน่นแต่แผ่วเบาสมศักยกมือตบบ่าคนสนิทของเขาถ้ายังงัดกันจะเตรียมเงินสองพันบาทไว้ให้แกกันให้เวลาแกสองวันชิดแกจะต้องจัดการสังหารไอ้พินให้ได้เจ้าชิดตอบโดยไม่ต้องคิดเชื่อผมเถอะครับคุณผมรับรองว่าวันพรุ่งนี้ไอ้พินต้องตายแน่น ผมนึกเหมือนกันว่าวันหนึ่งคุณต้องเอ่ยปากใช้ผมฆ่าไอ้พินเพราะถ้ามันมีชีวิตอยู่มันจะเป็นอุปสรรคสำคัญของคุณทำให้แนงน้อยไม่การล้มหัวจมท้ายกับคุณไม่ต้องวิตกครับคุณสักพรุ่งนี้ตอนกลางวันผมจะจัดการเองเข้าไปยิงมาในห้องเอาดือด้อๆโป่งเดียวเท่านั้นก็นเสร็จไอ้พินตายก็เหมือนกับหมาตัวหนึ่งสมศักด์ยิ้มออกมาได้ต่อจากนั้นเขาก็ปรึกษาหารือกับสมุนคนสนิทของเขา ตักเตือนให้ชิดระมัดระวังตัวอย่าให้ใครแลลเห็นการกระทําเป็นอันขาดเพราะมันอาจจะเป็นเรื่องราวขึ้นได้มหาภัยและเคราะห์กรรมอันใหญ่หลวงบังเกิดขึ้นแก่เสือดําแล้วด้วยเงินสินจ้างสองพันบาทประกอบทั้งมีความเกลียดชังเจ็บช้ำใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเจ้าชิดผู้มีจิตใจโหดเหี้ยมก็หมายมั่นปั้นมือที่จะสังหารขุนโจรด้วยมือของเขาให้สมกับความแค้น ในคืนวันต่อมาตอนหัวคำ่ำสมศักดิก์ผู้อำนวยการเหมืองทองได้จัดให้มีการรำวงขึ้นที่หน้าเรือนพักของเขาเพื่อให้พวกกร,รมกรได้สนุกสนานรื่นเริงกัน่ามกลางป่าดงพงไพรกรมกรบางคนได้แต่งกายเป็นผู้หญิงช่วยให้การรำวงคลึกคลื้นขึ้นอีกและโดยเฉพาะคืนวันนี้ท่านผู้อำนวยการได้ลงรำวงด้วยเขารำวงกับแนงน้อยด้วยความสุขใจเป็นล้นพ้นเสียงโทนและเสียงร้องเพลงดังกังวานไปไกล แต่เกียงเจ้าพายุสองถึงสามดวงส่องแสงสว่างจ้าเล่าเถื่อนหมดเป็นไห้ไหพวกกรรมกรต่างลืมความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าที่พวกเขาได้ตรากตรำม,มาตลอดวันขณะที่ทุกคนกำลังรื่นเริงกันชิดก็ถือโอกาสเลี่ยงไปจากที่นั่นเขาแต่งกายชุดดำล้วนกลื่นกับความมืดไอ้หน้าบากเดินลัดตัดตรงไปยังเรือนพัสดุอันเป็นที่พักของขุนโจรซึ่งขณะนี้เสื้อดำนอนสมอยู่ในห้องนอนของเขาตามลำพัง ไม่มีใครเลี้ยวแหลเอาใจใส่ในการป่วยไข้ของเขาชิดหยุดยืนหน้าเรือนพัสดุเขาล้วงกระเป๋ายิบวัตถุสีดำมาเมื่อมชิ้นหนึ่งออกมามันคือซุปเปอร์คอลปืนพกของสมศักดิ์นั่นเอง ปืนพกกระบอกนี้แหละที่ชิดตั้งใจจะสังหารเสือดำสมุนคนสนิทของผู้อำนวยการเหมืองทองยืนอยู่หน้าบันไดเขามองซ้ายแลขวาจนแน่ใจว่าไม่มีใครแลเห็นเขาแล้วชิดก็เดินจรดปลายเท้าย่องขึ้นมาบนเรือนพัสดุผ่านเฉลียงหน้าเรือนตรงมายังห้องพักของขุจนจุดประตูห้องน้องเสือดำแง้มว้บานหนึ่งเสงสว่างของตะเกียงรั้วส่องรอดเข้ามาชิดใจเต้นระทึกประหมา่าและตื่นเต้น เมื่อคิดว่าเขากำลังจะฆ่าคนเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขามนุษย์ใจร้ายค่อยๆก้มหน้าลงมองช่องประตูเขาพยายามกรอบใจตนเองให้เข้มแข็งเมื่อเขาแลเห็นเสือดํำนอนอยู่บนเตียงและกําลังหลับสนิทไข้เพิ่งสางเมื่อสักครู่นี้ผ้านวมผืนใหญ่กองอยู่ข้างๆตัวเสือดำใบหน้าของขุนโจรซีดเสียวริมฝีปากแห้ง และผมยุ่งนวดเขาขึ้นคลึมเพราะไม่ได้โกนมาหลายวันไอหน้าบากดึงบานประตูออกทีละน้อยด้วยความระมัดระวังสักครู่ประตูบานซ้ายก็เปิดกว้างเต็มบาดชิดถอนหายใจเบาเบาร่างของเขาสัน่นเพราะความประหมาาการฆ่าคนไม่ใช่เป็นงานที่ทําได้ง่ายงา่ายหนที่สุดชิดก็ยกมือขวาที่ถือปืนขึ้นมือของชิดสัน่นกลัวว่าเสือดําจะตื่นขึ้นและเกรงว่าจะมีใครแลเห,เห็นเขาเข้า มนุษย์ใจเหี่ยมเล็งศูนย์ปืนหมายหน,น้าผากของขุนจูดในระยะห่างไม่เกิน4เมตรแล้วชิดก็กระดิกนิ้วเหนียวไกลปืนทันทีเสียงกระสุนซปเปอร์คอระเบิดลั่นเจ้าชิดรีบกระโจนแผวข้ามลูกกลงแล้ววิ่งหายลับไปในความมืดเข้าใจว่าเสดำคงจะสิ้นชีวิตแล้วเพราะถูกเขายิงในระยะเผาขน แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายยังคลุมครองป้องกันเขาอยู่กระสุนซูปเปอร์เขาถากหน้าผาข้างซ้ายของเขาไปเพียงเซนติเมตรเดียวเท่านั้นถูกที่นอนทะลุไม้กระดานรองเตียงเสือดำสะดุ้งตกใจตื่นความรู้สึกบอกตัวเองว่ามีคนร้ายรอบยิงเขาขุนโจรรู้ทันทีว่าผู้ที่รอบยิงเขานั้นจะต้องเป็นเจ้าชิดอย่างแน่นอนเขารีบพวดพลาดลุกขึ้นล้วงรีวอลเวอร์ที่อยู่ใต้หมอนออกมาแล้วผุดลุกขึ้นขบกรามก่อนวิ่งออกมาจากห้องโดยเร็ว แต่ชิดกลับไปถึงวงรำวงแล้วขุนโจรนึกเดือดดานอย่างที่สุดไอ้มารรับัดเขาคำรามกูเห็นจะเป็นพลเมืองดีกับเขาไม่ได้แนละ้วกูต้องกลับไปเป็นไอ้เสืออีกแน่งน้อยเออแน่งน้อยนะคงจะรำวงอย่างเพลิดเพลินไม่ได้มีความสมเพศเวทนาผัวสักนิดน้ำใจน้อยช่างกระไรเลยเขาเก็บปืนพกคู่ชีวิตใส่กระเป๋ากางเกง ความเจ็บใจที่ถูกลอบยิงถ้าไม่เสือดำมีกริยาคึกคักเข้มแข็งทันทีลืมนึกถึงความเจ็บป่วยไปชั่วขณะกูต้องเอาตัวให้ได้ไอ้สมสัก่งกับไอ้ชิดต้องตายทั้งคู่อย่าเป็นคนดีมันเลยวะโลกวิปลานีกูละกูต้องเป็นไอ้เสืออีก เขาเดินลงบันไดไปจากเรือนพัสดุมุ่งตรงไปยังที่วงรำวงจิตใจเขาขุนโจรเข้มแข็งเสือร้ายเริ่มอารวาดแล้วพวกกรรมกรต่างจับคู่ร่ายรำไปตามจังหวะรังเสียงเพลงในตาของเสือดำวาโรดเมื่อได้เห็นเมียรักของเขากำลังรำคู่กระสมศักแน่งน้อยยิมรื่นใบหน้าอิ่มเอิบ บอกความสุขเสือดำปราดเข้ามาที่วงรำวงซึ่งจบเพลงพอดีเสียงตบมือดังลั่นและคนกระเสียงหัวเราะอันเล็กแหลมห้องแน่งน้อยเสียงสัพยยกหยอกล้อกันของพวกกรรมกรทั้งหลายแต่เมื่อขุนโจรเดินผ่านเข้ามาในวงรำวงความสงบเงียบก็เกิดขึ้นทันทีใบหน้าของเขาเสือดำเคร่งเครียดแววตาแข็งกร้าวมันไม่ผิดอะไรกับเสือร้ายที่ได้รับบาดเจ็บเขาตรงเข้ามาหาสมศักดิ์ ซึ่งกำลังยืนสนทนากับเมียรักของเขาด้วยความสนิทสนมอย่างผิดปกติสมศักดิ์สะดุ้งเล็กน้อยเมื่อเลยเห็นขุนโจดพินเสื้อดำหัวเราะครับผมเองแน่งน้อยตรงเข้ามาเกาะแขนเขาและฝืนยิ้มให้เสือดำพี่ไม่สบายพี่มาทำไมคะเขาปัดมือหล่อนออกอย่าสนใจกับพี่เลยน้อย พี่มีเรื่องจะพูดกับคุณสมศักดิ์พูดจบเขาก็เปลี่ยนสายตามาที่ผู้อํานวยการเหมืองทองคุณสมศักดิ์ครับผมขอความเป็นธรรมจากคุณขณะที่คุณกำลังรื่นเริงสดชื่นกับเมียของผมมีไอซ์นรกตนหนึง่งลอบเข้าไปยิงผมถึงในห้องนอนในระยะเผาขนแต่เดชะาบุญคุณพระยังคุ้มครองผมอยู่ กระสุนปืนยังเฉียดผมไปอยางบุบวิดแล้วไอน้นรกรอบกัดผมก็รีบหนีไปจากห้องพี่พี่ถูกรอบยิงเหรอคะเนี่ยเขาไม่ได้สนใจกับเมียของเขาเลยขุจนโจรจ้องตาขมิงมองดูสมศักดิ์ท่านผู้อำนวยการเหมืองทองใบหน้าซีดเผือดเขารู้สึกว่าเวลตาเขาเสือดำเข้มแข็งน่ากลัวชายหนุ่มกลืนน้ำลายเสก่อนจึงพูดขึ้นด้วยเสียงตะกุกตะกักแกขร้ายมากพิน ทำไมถึงมีศัตรูปองร้ายชีวิตแก่ขุนโจรยิ้มแขนๆผมรู้ครับเพราะอะไรผมถึงถูกลอบกัดแต่ผมจะยังไม่ชี้แจงแสดงเหตุผลอะไรนอกจากจะขอความเป็นธรรมจากคุณเพื่อขอให้คุณสอบสวนเอาตัวให้ได้ในฐานที่คุณเป็นนายของผมและเป็นผู้อำนวยการเหมืองทองนี้สีหน้าของสมศักดิ์แสดงพิรุษเต็มที่กันจะไปจับมือใครดมพวกเราทุกคนในเหมืองนี้ก็อยู่กันที่นี่พร้อมหนะ้า แกสงสัยใครละพินแต่ถ้าในตัวคนร้ายแกจะให้ฉันจัดการอย่างไรขุนโจรพูดโคลงขึ้นทันทีผมจัดการกับมันเองครับผมสปอร์ตพอที่จะไม่ปลักปล้ำให้ร้ายใครคุณต้องกรุณาผมคุณสมศักดิ์ถ้าหากว่าคุณสืบหาตัวไอ้หมาลอบกัดไม่ได้ผมอาจจะมีพิษสงที่สุดสำหรับคุณพูดจบเขาก็หันมาทางแน่งน้อยเมียรักของเขาน้อยจ้ะกลับไปที่บ้านสักประเดี๋ยวพี่จะจะพูดอะไรกับน้อยเป็นการส่วนตัว ไม่ต้องมิตกว่าน้อยจะไม่ได้ลำวงกับคุณสมศักดิ์อีกขอเวลาให้พี่สักครู่เดียวเท่านั้นแน่งน้อยอกสั่นขวัญแขวนหลอนกลัวขุนโจรอาจฆ่าหลอนพี่กิริยาของหลอนบอกให้เขารู้ดีเขายกมือจับแขนหลอนและพูดยิ้มยิ้มน้อยจ๋าไม่ต้องตกใจหรือกลัวพี่น้อยอยังเป็นดวงใจและเป็นยอดชีวิตของพี่เสมอไปที่บ้านเถอะพี่จะพูดอะไรกับน้อยเพียงสองสามคำเท่านั้นแล้วขุนโจร จูงมือแน่งน้อยออกมาจากวงรำวงท่ามกลางสายตาทุกๆคู่ที่พากันมองดูเขาอย่างตื่นตื่นเจ้าชิดยืนแฝงตัวอยู่ข้างบ้านพักท่ามกลางแสงดาวระยิบระยับเขาพาแน่งน้อยตรงมาที่เรือนพัสดุและหยุดยืนอยู่ข้างบันไดเรือน คุ้นจนจ้องตาขมิงมองดูหล่อนน้อยขาหล่อนขานเสียงสัน่นน้อยกล้าพอที่จะพูดความจริงกับพี่ไหมหล่อนร้องไห้และผูเข้ากอดเขาร่างของแน่งน้อยสันส่นสะท้านเต็มไปด้วยความเกรงกลัวเสื้อดำค่อยๆย,ย,ยกมือเชอยคางหล่อนขึ้นถ้าหากว่ามีแสงสว่างผกแน่งน้อยก็จะแลเห็นหยาดน้ำตาของจอมจนไหลรินออกมา น้อยจ๋าด้วยยิติยศของพี่พี่ขอรับรองว่าพี่จะไม่ใช้อำนาจบาดเถื่อนกับน้อยเลยพี่เป็นลูกผู้ชายคนหนึ่งน้ำใจลูกผู้ชายของพี่น้องก็เคยเห็นแล้วน้อยจ๋าบอกพี่ตามตรงมาเถิดยอดรักน้อยรักควรสมศักดิ์ใช่ไหมบอกพี่นะจ๊ะคนดีพี่พร้อมแล้วที่จะแยกทางกับน้อยเพื่อความสุขและอนาคตของน้อยพี่มีเหตุผลจากสิ่งแวดลอ้อมและพฤติการของน้อย ที่แสดงก็เห็นว่าน้อยของพี่เป็นอื่นเสียแล้วแต่ว่าน้อยจ๋าพี่ไม่ได้โกรธแค้นน้อยเลยพี่รู้จักตัวเองดีพี่เป็นโจรพี่ไม่มีอนาคตชีวิตของพี่แขวนอยู่บนเส้นด้าส่วนน้อยแล้วเขาก็ยกมือลูบเรลือนผมหล่อนแผ่วเบาน้อยของพี่ยังสาวและสวยพิงน้อยคนจะมีความสุขอนาคตแจ่มใสพี่รู้ตัวว่า แก้วดวงนี้ที่เคยอยู่กับอกพี่จะต้องหลุดลอยไปแล้วพี่มีโกรดน้อยหรอกยอดรักเป็นแค่รู้สึกอะไรน้อยเสียดายน้อยแม่ยอดสุธิรักของพี่ แน่งน้อยร้องไห้กระซิกกระซิกหลอนกอดเขาแน่นนึกไม่ถึงว่าเขาจะดีกับหล่อนเช่นนี้แทนที่จะได้รับความเกลียดกลาดจะขุนโจนกลับได้รับความปราณีและการเห็นอกเห็นใจจากเขาโนพินคะน้อยชั่วไปแล้วคะพี่จะเป็นเวรหรือกรรมก็แล้วแต่ที่น้องในทรยยต์ตอพี่น้อนไม่ปฏิเสธหรอกคะ่ะว่าน,น้อยรักคณสงสารโนพินคะ น้อยพร้อมแลยที่รับโทษจากพี่ยิ่งน้อยเสียตะขาข้าน้อยเสยเถิดนพูดจบหลอนก็สะอื้นดังๆเสือดําสะท้อนใจความรันทดสุดแสนได้บังเกิดขึ้นแก่เขาน้อยจ๋าไม่ต้องวิตกอะไรพี่ยินดีจะแยกทางกับน้อยพี่เป็นโจรพี่เป็นคนชั่วพี่จะต้องไปตามทางของพี่สิ่งสุดท้ายที่พี่จะพูดกับน้อยก็คือ พี่ขออวยพรให้น้อยกับคุณสมศักดิ์จงรักกันตลอดไปพรุ่งนี้พี่จะไปจากเหมืองทองบางทีพี่จะตะเลิดเปิดเปิงไปพม,มา่าหรือไปจุกหนทุกแข่งเพื่อให้ลืมน้อยไปเถอนน้อยไปเล่นลำาวงให้สนุกสนานคุณสมศักดิ์กำลังรอคอยน้อยด้วยความเป็นห่วงไม่ต้องสนใจพี่พี่ต้องการอยู่สงบเงียบตามลำพังพูดจบเขาก็ผุนผันเดินขึ้นบันไดไปบนเรือนพัสดุโดยไม่ได้หันหน้ามามองดูหลอดอีก แน่งน้อยกลับมาที่วงรำวงเสียงเพลงและเสียงโถดดังกังวานทำลายความเงียบในยามราตรีพวกกรรมกรเหมืองทองกำลังรำวงกันอย่างสนุกสนานแต่ไม่ปรากฏตัวสมศักดิ์หลอนถามกรรมกรคนหนึ่งได้ความว่าสมศักดิ์ขอตัวขึ้นไปพักผ่อนบนเรือแน่งน้อยก็รีบไปพบเขาผู้อำนวยการเหมืองทองของเจ้าคุณอัธกิจนั่งเคร่งคลืมอยู่ในห้องชั้นล่างตามลำพังบนโต๊ะเล็กๆข้างตัวเขามีขวดวิสกี้และโซดาตั้งอยู่ แนงน้อยปาดเข้ามาหาเขาหลอนแลเห็นใบหน้าของสมศักดิ์แดงระเรือ่อและได้กลิ่นวิสกี้น้อยสมศักดิ์ร้องเรียกหลอนเบาๆเมื่อแน่งน้อยหยุดยืนข้างหน้าเขาชายหนุ่มก็ชุดแน่งน้อยให้นั่งลงบนตักและประคองกอดหลอนไว้ยอดรักไอพ้พินมันว่าอย่างไรบ้างแน่งน้อยยิ้มให้เขาและยกมือขวาโอบคอสมศักดิ์สักคะพินเขาทราบแล้ว่าเรารักกันน่ะแต่เขาไม่ได้ตัดพ้อต่อว่าอะไรน้อยเลย เขาเพียงแต่บอกว่าเขาพร้อมแล้วที่จะแยกทางกับน้อยและพรุ่งนี้เขาจะไปจากที่นี่สมศักดิ์ลืมตาพลุ่งไม่ต้องสงสัยว่าเขาจะปีติยินดีสักเพียงใดถ้าอย่างนั้นก็โชคของเรานะสีน้อยแล้วเขาก็จูปากพูดเสียงแผ่วเบาพี่ไม่ควรใช้ให้ชิดรอบยิงไอพ้พินเลยถ้ารู้ว่ามันจะไปพรุ่งนี้แน่งน้อยหน้าตื่นยกหลังมือขวาท่าอ,อกหล่อนเพิ่งทราบความจริงเดี๋ยวนี้ คุณสกักหล่อนร้องค่อนข้างดังสักชายให้ชิดยิงพี่พินจ้ะแต่มันรอดพ้นอันตรายแล้วนี่จ้ะอย่าไปสนใจเลยที่รักมันแล้วไปแล้วไอพิษไม่มีความสำคัญอะไรนักหรอกแน่งน้อยผุดลุกขึ้นยืนสุดตัวนั่งลงบนเก้าอี้อีกตัวหนึ่งกิริยาท่าทางของหล่อนเต็มไปด้วยความตระหนกตกใจตายละคัสักน้อยคิดว่าก่อนที่เขาจะไปจากที่เนี่ย ขาต้องเอาตัวผู้ที่รอบยิงเขาให้ได้แล้วสักจะทำยังไงกันคะสมศักดิ์หัวเราะลุกขึ้นยืนชุดแขนแน่งน้อยให้ลุกขึ้นเขายกมือโอบสะเอลหล่อนพาแน่งน้อยเดินเรื่อยเข้าไปในห้องทางขวามือซึ่งเป็นห้องนอนของเขาแล้วสมศักดิ์ก็เอื้อมมือปิดประตูใส่กรอดสักหล่อนอุทานขึ้นดัง,ดงๆเขายิ้มให้หล่อน เดลตาเป็นประกายบอกความปรารถนาอันเด้าร้อนน้อยจ๋าพี่หมดความเกรงกลัวไอ้พินผัวของน้อยแล้วเป็นของพี่เถอะคืนนี้พี่ไม่ยอมให้น้อยกลับไปละเพราะพี่รู้ว่าไอ้พินมันคงจะฝากความอะไรของมันไว้กับน้อยถ้ามันคืนตามมาอารวาสพี่ที่นี่ก็จะยิงมันทิ้งเสียแน่งน้อยอกสั่นขวัญหายเมื่อสมศักดิ์ประคองกอดหล่อนแน่งน้อยก็รีบแกะมือเขาออกสักคะ หลอนพูดเสียงสัน่นรู้ไหมว่าพี่กำลังเล่นกับพักการสมศักดิ์หัวเราะฮ่า <laughs> ใครไอ้พินน่ะเหรอค่ะถูกแล้วคืนทําอย่างนี้และวทศศักดิ์ไม่ให้น้อยกลับไปทั้งศักดิ์และน้อยต้องถูกเขาฆ่าตายยังมีปัญหาล่ะทศศักดิ์รู้ความจริงว่าพี่พินเป็นใครแล้วก็ศักดิ์จะต้องตกใจหรือก็ต้องหนีออกาจากเมืองนี้ก็ได้ชายหนุ่มขมวดคิ้วย่นตรววัดร่างของแน่งน้อยไว้ในวงแขน บอกพี่สิน้อยไอพินเป็นใครแน่งน้อยเปิดเผยความลับของผัวทันทีพี่พินคือระพินค่ะระพินเสือดำจอมจุจที่มีอิทธิพลใหญ่ยิ่งเสือดำสมศักดิ์ร้องเกือบเป็นเสียงตะกนุน ใบหน้าซีดเผือดทันทีนี่เป็นความจริงหรือจันน้อยค่ะอย่าสงสัยอะไรเลยชายหนุ่มใจเต้นระทึกเววตาสแสดงความหวาดกลัวทันทีถ้าเช่นนั้น้อยก็คือแน่งน้อยสายลับของสติบาลใช่ไหมพี่ได้ข่าวว่าเสือดำได้ใสยลับของสติบาลเป็นเมียค่ะอย่าเอะอะไปนะค่ะศักอย่าแพร่พายความจริงในเรื่องนี้ให้ใครรู้ น้อยจะกลับไปหาเขาทําดีกับเขาพวกนี้เขาก็จะจากเราไปแล้วน้อยก็จะเป็นของพี่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปจนกว่าพี่จะเบื่อน้อยสมศักดิ์เสียขวัญแล้วเต็ไมไปด้วยความหวาดหวัน่นเขานึกไม่ถึงว่าชายหนุ่มท่าทางซื่อๆผู้นั้นจะกลายเป็นขุนจนผู้ยิ่งใหญ่และสมศักดิ์ยืนนิ่งเฉยสมองใช้ความคิดอย่างหนักหน่วงในเรื่องนี้พี่จะทํายังไงดีจ้ะน้อยแต่เสือดําคาดคั้นพี่ให้ชี้ตัวผู้ที่รอบยิงเขา เล็บก็น,น้อยมั่นใจไหมว่าเขาจะไม่ฆ่าเราก่อนที่เขาจะไปจากพวกเราแน่งน้อยยิ้มเศร้าๆอ,อย่าตื่นเต้นตกใจให้มากนักเลยค่ะน้อยชื่อว่ารับพินเขาคงไม่ทำอะไรเราหรอกเพราะเขาได้สัญญากันน้อยไว้แล้วเขาเป็นจอมจนที่รักษาวาจาสัตว์ในเรื่องคนร้ายยอบยิงเขาน้อยจะพูดกับเขาเองว่าสัต์ไม่สามารถจะหาตัวได้รับพินเขารักน้อยมากเียวค่ะดูเหมือนเขาจะหลงน้อยียด้วยซ้ําไปอ่ะคืนนี้น้อยจะพูดกับเขาอย่างดีที่สุด น้ำตาของน้อยมีอำนาจเหนือนจิตใจเขาน้อยจะขอร้องให้เขาไปจากเราโดยไม่มีอาฆาตพยาบาทสมศักดิ์ยิ้มออกมาได้ถ้าอย่างนี้พี่ก็เบาใจแล้วเขาก็ถอนใจอีกครั้งหนึ่งยกมือจับคางแน่งน้อยน้อยจ๊ะรีบกลับไปหาเขาเถอะน้อยพี่บอกตามตรงว,ว่าพี่กลัวเขามากคําพูดที่อ่อนหวานของน้อยเท่านั้นที่ช่วยให้เราทั้งสองได้อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันค่ะน้อยจะกลับไปเดี๋ยวนี้ สมศักด์เปิดประตูให้แน่งน้อยเดินออกไปจากห้องนอนแล้วก็นึกเสียดายหล่อนที่จะต้องอยู่ในอ้อมอกของหุนโจรตลอดคืนวันนี้ความคิดอันชั่วร้ายบังเกิดขึ้นแก่สมศักดิ์ทันทีเขาตัดสินใจเด็ดขาดเขาจะพาชิดกับพวกกรรมกรไปจับกลุ่มเสือดำไว้และส่งตัวเข้าไปในเมืองซึ่งเขาจะได้ไม่ต้องหวาดระแวงภัยใดๆอีกสมศักด์ รีบออกไปจากห้องทันที